สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เจอกันอีกแล้วกับศุภกานต์ สมุนไพรนะครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรจะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่มีชื่อว่ามะส้านดินนะครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะของเจ้ามะส้านดินจะเป็นยังไง ขอเชิญท่านผู้ชมมาชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ไงครับ มาดูด้วยกันเลยครับ มะส้านดินนะครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงนะครับ เจ้ามะส้านนี้เขาจะมี อยู่ 3 ชนิดนะครับ อันนี้เป็นมะส้านดินนะครับ จะมีขนาดเล็ก แต่ก็จะมีมะส้านใหญ่อีก 2 ชนิดนะครับ ซึ่งมะส้านใหญ่ 2 ชนิดนั้นก็ลักษณะเหมือนกันแล้วสรรพคุณทางยาก็เหมือนกัน แต่ว่า ลำต้นของเขา มันใหญ่กว่าใบใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูมะส้านดินกันครับ ลักษณะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นดอกตูมนะครับ ดอกตูมแล้วก็ ช่อใบกำลังแทงใบออกมานะครับท่านผู้ชม ใบของเขาจะมีขน นุ่มๆครับ ทั้งสองด้านนะครับ ขนนุ่มๆลักษณะใบลีๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นที่ไหนไหมครับ ที่บ้านเพราะว่ามะส้านนี้ ชื่อมันก็ มีหลายชื่อเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ที่บ้านท่านผู้ชมอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ดอกจะมีสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อออกดอกแล้วจะมีสีเหลือง บานสีเหลือง อันนี้คือดอกที่เขา เหี่ยว น่าจะแก่แล้วเหี่ยวแล้ว นี่คือ ดอก ตูมของเขา ครับท่านผู้ชมครับ ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ ลำต้นก็คือ ลักษณะลำต้นก็จะขึ้นมาเป็นพุ่มๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็สูงได้ประมาณ สัก 12 เซนได้ท่านผู้ชมครับ มะส้านดินนะครับ ผมลืมบอกไปเขาจะอยู่ตามป่า เต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง พืชสมุนไพรจะมีมากที่สุดเลยครับ ป่าลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เรามาดู มา รับฟังรับชมสรรพคุณทางยาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณทางยาของเจ้ามะส้านดินนะครับ อันแรกคือใช้ลำต้นนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้ลำต้น ต้มน้ำดื่มเป็นยาขับน้ำคาวปลาในสตรีนะครับ สตรีอยู่ไฟ ส่วน เปลือกและลำต้นครับ ใช้ ตำหรือบดเป็นยารักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ สามารถนำไปเข้ายาได้นะครับท่านผู้ชมครับ โดยใช้ ราก เข้ากับราก หนามแท่ง แล้วก็แก่นข้าวหลามดงนะครับ รวมกับ มะส้านดินเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ไปแช่น้ำดื่ม แก้โรคซางในเด็กนะครับท่านผู้ชมครับ เด็กที่มี ความไม่สมบูรณ์ ก็ คนโบราณก็ใช้ตัวนี้ แช่น้ำดื่ม เข้ายาให้เด็ก กินนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับได้ รับฟัง แล้วก็ชม สมุนไพรมะส้านดินไปแล้ว ยังไงถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องศุภกานต์ สมุนไพรนะครับ สำหรับวันนี้ ขอ ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ที่มะส้านดินนะครับ สวัสดีครับ